สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเต่างอย รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ สิบสี่ กันยายน ผู้อำนวยการสกรอำเภอเต่างอย จัดการประชุมคณะกรรมการสนามสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนเต่างอยพัฒนาศึกษาอำเภอเต่างอย ระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สกรอำเภอเต่างอย จัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนเต่างอยพัฒนาศึกษา โดยมีนายชาญชัยพลกองเสง ผู้อำนวยการสกรจังหวัดสกลนคร และคณะนิเทศตรวจเยี่ยมสนามสอบ ซึ่งในการสอบครั้งนี้ดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อย รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ครูพรชัยเหล่าหาโคตรข้าราชการบำนาญ เข้าร่วมโครงการบรรณสัญจรห้องสมุดประชาชนอำเภอเต่างอย บริจาคหนังสือเรียน เตรียมสอบ และหนังสืออ่านเสริมความรู้ ให้กับห้องสมุดประชาชนอำเภอเต่างอย จำนวน สี่สิบสี่ เล่ม เพื่อให้บริการความรู้ส่งเสริมการอ่านแก่ประชาชนนักเรียนนักศึกษาที่สนใจ ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ค่ะ รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมอื่นๆที่เข้าร่วมกับภาคีเครือข่าย วันที่ เจ็ด กันยายน ผู้อำนวยการสกรอำเภอเต่างอย มอบหมายให้นายณฤพลศรีปากดี ครูกศนตำบล เข้าร่วมจิตอาสา ในพิธีมอบปริญญาบัตร ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ในวันที่ เจ็ด กันยายน นางสาวณัตยารักษาขันธ์ เข้าร่วมพิธีเปิดการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียน ศูนย์อำนวยการเครือข่ายเต่างอย อนุบาลเต่างอยเกม สองพันยี่สิบสาม ประจำปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามกีฬาโรงเรียนอนุบาลเต่างอย ในวันที่ สิบสาม กันยายน นางสาวพจนาเหล่าหาโคตร นางสาวสุดารัตน์อินทิราช นางสาวปทุมพรวิดิสา และนางสาวจันจิราสุวรรณกาลีกุล เข้าร่วมเป็นวิทยากรโรงเรียนผู้สูงอายุ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลเต่างอย วันที่ สิบสาม กันยายน นางสาวณัตยารักษาขันธ์ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจัดงานแห่ปราสาทผึ้งระดับจังหวัด ณ ห้องประชุมพระธาตุเต่างอย อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร ในวันที่ สิบเก้า กันยายน นางสาวปทุมพรวิทิสา ครูกศนตำบล เข้าร่วมประชุมในการจัดงานประเพณีไหลเรือไฟอำเภอเต่างอย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ องค์การบริหารส่วนตำบลเต่างอย ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเต่างอย ทำโรงทานเข้าร่วมในกิจกรรมการบริจาคโลหิตของอำเภอเต่างอย ทั้งนี้ได้นำนักศึกษาอาสายุวกาชาดและบุคลากรเข้าร่วมบริจาคโลหิตและช่วยเหลือกิจกรรมในครั้งนี้ ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเต่างอย ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน นางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการสกรอำเภอเต่างอย มอบหมายให้บุคลากรสกรอำเภอเต่างอย เป็นตัวแทนนำส่งมอบล่มสนับสนุนมอบให้ผู้ร่วมบริจาคโลหิต ณ ที่ว่าการอำเภอเต่างอย ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน นางสาวพจนาเหล่าหาโคตร เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานประเพณีไหลเรือไฟ ไหว้สาพญาเต่างอย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน นายณฤพลศรีปากดี ครูกศนตำบล เข้าร่วมการประชุมการขับเคลื่อน โครงการสร้างความปองดองสมานฉันท์ ณ ห้องประชุมพระธาตุเต่างอย จังหวัดสกลนคร ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน นางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการสกรอำเภอเต่างอย พร้อมด้วย นางสาวปทุมพรวิทิสา เข้าร่วมงานแสดงมุทิตาจิต ผู้เกษียณอายุราชการของปลัดชัยสิทธิ์ วงคำภู ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเต่างอย ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ผู้อำนวยการสกรอำเภอเต่างอย มอบหมายให้บุคลากรสกรอำเภอเต่างอย เข้าร่วมงานแสดงมุทิตาจิตผู้เกษียณอายุราชการ ครู และบุคลากรทางการศึกษา ณ หอประชุมโรงเรียนอนุบาลเต่างอย รายงานผลการดำเนินงานด้านบุคลากร ในทุกเช้าวันจันทร์ บุคลากรสกรอำเภอเต่างอย เข้าแถวเคารพธงชาติบริเวณหน้าเสาธงอาคารสกรอำเภอเต่างอย ในวันที่ หนึ่ง กันยายน นางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการสกรอำเภอเต่างอย มอบหมายให้นางสาวเฉลิมขวัญเนื่องภักดี เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร ประจำเดือนกันยายนครั้งที่ เก้า ณ หอประชุมพญาเต่างอย วันที่ หนึ่ง กันยายน นางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการสกรอำเภอเต่างอย มอบหมายให้บุคลากรสกรอำเภอเต่างอย เข้าร่วมเป็นวิทยากรส่งเสริมการเรียนรู้ผู้สูงอายุ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลเต่างอย ในวันที่ สาม กันยายน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเต่างอย ดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการทั่วไป ในตำแหน่งครูอาสาสมัคร ตำแหน่งครูกศนตำบล และพนักงานจ้างเหมาบริการ ในตำแหน่งบรรณารักษ์ ตำแหน่งพนักงานบริการ ครั้งที่ สอง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สกรอำเภอเต่างอย ในวันที่ สี่ กันยายน นางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการสกรอำเภอเต่างอย พร้อมด้วยคณะบุคลากรสกรอำเภอเต่างอย ร่วมทำบุญโรงทานไอติมโบราณ และอาหารถวายพระเพล ณ วัดม่วงสุ่มวิทยาลัยบ้านคำขามหมู่สอง ตำบลนาตาล ในวันที่ สี่ กันยายน นางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการสกรอำเภอเต่างอย เข้าร่วมโครงการอบรมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารการศึกษา และผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร ในระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ หก กันยายน บุคลากรสกรอำเภอเต่างอย เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างศักยภาพและพัฒนาการจัดการเรียนรู้กศน.สู่สกร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร โดยมีนายทิติประสานสอน ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด ในวันที่ แปด กันยายน ผู้อำนวยการสกรอำเภอเต่างอย มอบหมายให้นางสาวสุดารัตน์อิทธิราช และนางสาวปทุมพรวิทิสา เข้าร่วมพิธีเฉลิมฉลอง วันที่ระลึกสากลแห่งการเรียนรู้หนังสือ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องแกรนด์ไดมอนด์บอลลูมอิมแพคฟอรัม เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี ในวันที่ แปด กันยายน สกรอำเภอเต่างอย จัดการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่สอง ของนางสาวสุชาดาเสาะสมบูรณ์ โดยมีนางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการสกรอำเภอเต่างอย เป็นประธาน พร้อมด้วยนายเกียงศักดิ์งอยภูธร ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา และนางสาวเฉลิมขวัญเนื่องภักดี ครูขอสหนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่กรรมการประเมิน ณ สกรอำเภอเต่างอย ในระหว่างวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสาม กันยายน ผู้อำนวยการสกรอำเภอเต่างอย มอบหมายให้ นางสาวสุชาดาเสาะสมบูรณ์ เข้าร่วมโครงการประชุมสัมมนา แนวทางการบริหารการศึกษา และทิศทางในการขับเคลื่อนการศึกษา เอส ดี จี เอส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีนางทรงศรี วิระรังสียาภรณ์ รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานและบรรยายในหัวข้อ สเต็ม Education สู่การพัฒนาคุณภาพนักศึกษาของสกรตำบล ณ โรงแรมเดอะวัน จังหวัดบึงกาฬ ในวันที่ สิบห้า กันยายน ผู้อำนวยการสกรอำเภอเต่างอย มอบหมายให้นางสาวเฉลิมขวัญเนื่องภักดี และนางสาวสุชาดาเสาะสมบูรณ์ เข้าร่วมการประชุมผู้บริหารการศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ แปด ประจำเดือนสิงหาคม ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานสกรจังหวัดสกลนคร ในวันที่ สิบเก้า กันยายน สกรอำเภอเต่างอย นำโดยนางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการสกรอำเภอเต่างอย จัดการประชุมประจำเดือนสิงหาคมครั้งที่ เจ็ด ทั้งนี้ได้มอบเกียรติบัตรให้กับบุคลากรที่ได้รับรางวัลในระดับจังหวัด และรางวัลระดับประเทศ และอวยพรวันเกิดให้กับบุคลากรที่เกิดในห้วงเดือนกันยายน ณ สกรอำเภอเต่างอย ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเต่างอย จัดการประเมิน พี เอ นางสาวเฉลิมขวัญเนื่องภักดี ครูคศหนึ่ง โดยมีคณะกรรมการ สาม ท่านประกอบด้วย นางสาวกิติยาโพนสูงเนิน ผู้อำนวยการสกรอำเภอเต่างอย เป็นประธานกรรมการ และนายเกรียงศักดิ์งอยภูธร เป็นกรรมการ นางออมสินพวงสมบัติ กรรมการและเลขานุการ ณ สกรอำเภอเต่างอย ในระหว่างวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบหก กันยายน ผู้อำนวยการสกรอำเภอเต่างอย มอบหมายให้บุคลากรสกรอำเภอเต่างอย เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาบุคลากร ด้านการเขียนรายงานผลการดำเนินงานโครงการตามจุดเน้น สำนักงานกศน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมฟอร์จูน นีริเวอร์วิว จังหวัดนครพนม ในวันที่ สิบหก กันยายน ผู้อำนวยการสกรอำเภอเต่างอย มอบหมายให้บุคลากรสกรอำเภอเต่างอย เข้าร่วมแสดงมุทิตาจิต แด่ผู้เกษียณอายุราชการของครูรัตนพรปามี ณ หอประชุมโรงเรียนบ้านควนบุญ ตำบลจันเพญ อำเภอเต่างอย ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน นางสาวเฉลิมขวัญเนื่องภักดี เข้าร่วมประชุมติดตามผลการขับเคลื่อน การนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปบูรณาการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน และสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร ในพื้นที่รับผิดชอบ สำนักงานศึกษาธิการภาค สิบเอ็ด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนอนุบาลวาริชภูมิ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ในวันที่ สามสิบ กันยายน สกรอำเภอเต่างอย จัดงานเกษียณอายุราชการให้กับนางสาวพจนาเหล่าหาโคตร ครูอาสาสมัคร ณ สกรอำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร ขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาร่วมแสดงมุทิตาจิตแก่ผู้เกษียณอายุราชการในครั้งนี้ จากวันวานที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ สามารถติดตามผลการดำเนินงานของสกรอำเภอเต่างอย ได้ทาง เฟซบุ๊ก สกรอำเภอเต่างอย และช่องทาง YouTube พิมพ์คำว่าสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนสกรอำเภอเต่างอย ได้ทุกเดือนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ